เริ่มไหมก้มจับเขา หนึ่ง สอง สาม เอากางแขนซ้าย กางแขนขวา กระโดดสูงสูงนับ10 ครั้ง ไฟห้ามขาดนะรถไฟห้ามขาดนะ ห้ามขาดนะ รถไฟจะรอบต้นไม้นะ รถไฟจะรอบต้นไม้นะคะ ไปทางนู้น พอ พอเบรก วิ่งต่อกันเลยค่ะ ผู้ชายวิ่งไปสุดเลย เดินท้ายวิ่งเลย วิ่งเลยค่ะ เดินท้ายทำไมไม่อ้อมขวดล่ะลูก พี่เอ้ยไป ยืนแถวตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ค่ะ เอาวิ่งอ้อมไปนู่นค่ะวิ่งอ้อม อ้อมไปจนสุดเลยวิ่งไล่กันเลยไปเลยค่ะไปเลยค่ะ เอ้ยไม่ต้องวิ่งกลับมาเอ้ยไปทางโน้น ไปค่ะเอาใจเร็ววิ่งเหมือนเพื่อนเร็ว มาลีมาเข้าแถว พอแล้วมา มาค่ะมาค่ะ มาลีไป ไป พอแล้วเข้าแถว ไปใหม่เลย ผู้หญิงมาเข้าแถวค่ะ เดี๋ยวนับตังไป ไป ไปพิมพ์มาพิมพ์มา พิมพ์
ไปไป ไป
เด็กๆวิ่งถูกไหมวิ่งถูกไหม วิ่งสลับขวดน้ำนะลูกวิ่งสลับไปสลับมานะคะ วิ่งอ้อมนะคะวิ่งอ้อมขวดนะคะ เอาเร็ว
สนุกไหมคะ